ทักทายช่วงเย็นๆครับ วันนี้ลุงโลดออกมาเล็มหญ้าหน้าฟาร์มนะครับ พามาดูความหล่อของลุงโลดนะครับ กินหญ้าอย่างอารมณ์ดีนะครับ ปล่อยเชือกยาวๆนะกลัววิ่งตามลุงโลดไม่ทัน ปล่อยเชือกยาวๆเลย ไม่ได้มัด ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละค่ะ เขาเดินเราเวลาเขาวิ่งหนีเราจะได้ทัน ดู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  ดูความแข็งแรงของลุงโลด ต้นมะขามเทศเนี่ยมันมีหนามลุงโลดไม่สะทกสะท้านผิวเลยค่ะ ดูค่ะ ไม่สะทกสะท้านเลย หายคันยังลูกอ้า ลุงโลดมันจะหักลูกอ่าพยายามจะเอาเขาหักต้นไม้นะคะ ดีแล้วที่หักไม่ได้ นี่คือเขาละ พามาชมความหล่อความงามของลุงโลดกันนะครับ ปีนี้อายุเจ็ดปีแล้วครับ ปีนี้ลุงโลดอายุเจ็ดปีแล้วครับ จะต้องไปดักเขาทางโน้นนะคะ เดี๋ยวเขาจะไปเล็มหญ้าเนเปีย ให้หญ้าโตก่อนนะลูก ให้หญ้าโตก่อนนะลูก หญ้ากำลังสวยเลยครับ ไป พระอาจารย์บอกว่าลุงโลดอ่าอ่า สันเขาจะใหญ่นะคะ สันเขาตรงกระบาลนะคะ ใหญ่ๆ แล้วก็ลักษณะเขาก็เป็น บาทพระ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาหันมาทางนี้แล้วดูชัดเจน ความความสวยของเขาของลุงโลดนะคะนี่หันมาแล้วเห็นไหมคะ นี่ เขาเขาเห็นไหมคะ เขาของลุงโลดจะสวยมากเลยค่ะ นี่เป็นคนที่เป็นควายที่หล่อครับ ไปทางโน้นลูกไปทางโน้นไปไปไปทางโน้นลูกไป ไปไปทางโน้นลุงโลดไปทางโน้น ไปทางโน้นครับไปทางโน้นลูกไปอย่าหักต้นไม้ ปานะอย่าหักมะขามเทศนะลูกไป อย่าหักนะลูกลุงโลดนะ ตอนนี้ลุงโลดหนักประมาณ หนึ่งจุดสอง ตันนะครับ เนี่ยค่ะคออ่อง ตาแต้มแก้มจ้ำ แต่ตรงแก้มไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ลุงโลดแต่ตาเขาแต้มอยู่ค่ะ ดูความสง่าของเขานะคะ ดู รอเลยค่ะ ดู อ่าควายที่ดีนะคะ ถ้าเดินเท้าหน้า เท้าหลังเดินตามทับเท้าหน้าแสดงว่า ควายควายเขาสวควายสง่างาม ควายหล่อ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ เขาจะมาเหยียบเท้าหน้าเลยค่ะ รอยเท้าหน้าเท้าเดิม อ่าดูความอร่อยของเขา ปล่อยให้เขากินแบบอร่อยอร่อยเลยครับ ไปไปทางโน้นลูกไปไปทางโน้น ปึ๊บพอพอพอครับลุงโรจน์ไปทางโน้น ไปแล้วครับเร็วมากเลยครับเอาไม่ทันครับ มานี่ลูกมานี่มานี่ลูกมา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 ป้าไม่ให้กินหรอกมานี่ก่อนอย่าเพิ่งกินครับ กินทางนี้ก่อนลูกไปเร็ว มากินทางนี้ก่อนอันนู้นเก็บไว้ก่อนลูกให้มันโตก่อนเนาะ ยำทีก็จมดินนะคะดู อายุเกือบจะเจ็ดปีแล้วอยู่ประมาณนี้แหละค่ะพระอาจารย์บอก นะคะความหล่อของเขาเห็นไหม เมื่อวานมีแต่โคลนเลยค่ะ วันลงรถเปื้อนโคลนอย่างเดียวเลย อืม มาลูกมาทางนี้เยอะแยะนี่หญ้าเยอะแยะมาลูกมา มาลุงโรจน์มาทางนี้หญ้าเยอะแยะลงมา เดินมานี่ลงมามามา มาครับมาครับ มาลงมา มาอย่าเพิ่งไปทางโน้นมาทางนี้ก่อนไป ไป ไปลูกไปกินทางโน้นไป ไป ค่อนข้างจะใจดีนะคะลุงโรจน์ไม่ดุไปลูกไปไป ไปไปกินทางโน้นลูกไป เร็ว เร็วไป ให้เขากินให้อร่อยให้อิ่มเลย ไป ไปแล้วค่ะไปแล้วแอบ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 โดนตีนะ แอบมาทางหญ้าเนเปียอีกแล้ว <laughs> อันไหนอร่อยก็จะไปทางนั้นแหละนะคะคุณ ถ้ามีเวลาพาเขาเดินกินอย่างเงี้ยเออเขาได้รีแลกซ์ได้ผ่อนคลายเนาะตัวพี่เพนเองก็ได้ผ่อนคลายด้วยแต่พี่เพนงานเยอะมากๆช่วงนี้ต้องปลูกหญ้าค่ะงานเยอะก็เลยแบบ ไม่ค่อยมีเวลาพาเขาเดินกิน ได้มาเดินกินช่วงเย็นๆเนี่ยฮะ อย่าเพิ่งมากินเนเปียนะคะคุณ ไป ไปลูกไปหญ้าเยอะแยะ ก็เดินกินให้เขาผ่อนคลาย ถ้าใครที่มีแม่พันธุ์สูงร้อยสี่สิบขึ้นนะคะ แม่พันธุ์รุ่นร้อยสี่สิบขึ้นนี้รีบมาเอาน้ำเชื้อลุงโลดไปเลยค่ะ <laughs> ตอนที่มีแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าโอ้โหออกมาลูกออกมาต้องสวยแน่นอน ตัวพี่เพนเองก็อยากได้แม่บล็อกใหญ่ๆเหมือนกัน เราเป็นมือใหม่เนาะเราก็ต้องค่อยๆทำไปครับ นั่นแหละ ถ้าใครที่มีอยู่แล้วค่ะ ในโซนสุรินทร์บ้านเราน่าจะมาเอาเลยค่ะ น่าจะมาเอามาทับจริงอยู่หน้าฟาร์มก็ได้ค่ะ ว่าลุงโลดนี่เขาจะหล่อสง่ามากเลย กินไปเลย เอาให้มันจุกๆไปเลยลูก ก็จะเข้ามาชมลุงโลดมาเยี่ยมมาเยียนกันก็ ศูนย์หกสาม นะคะ ศูนย์ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งเก้าสอง โทรมาก่อนค่ะพี่เพนช่วงนี้ก็อยู่บ้านแหละค่ะ อยู่ที่ฟาร์มแหละค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องให้โทรมานิดนึง เพราะว่า บางทีพี่เพนปลูกหญ้าอยู่ที่แปลงหนึ่งเงี้ยค่ะ มันจะยาก จะได้มารอต้อนรับ ก็มาถึงหน้าฟาร์มก็โทรก่อนก็ได้ค่ะ ค่อยเข้ามา ไปลูกไป ไป ไป ไปลงรถไปทางนู้น ไปทางนู้น ไปลูกไป เร็ว เร็วไปทางนู้นไป ไป ไป ไปทางนู้นไปลูกไป ไป เร็ว ไปทางนู้น ทางนู้น ทางนู้น ไป นู่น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  ไป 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 อันนี้กินไม่ได้ลูก อันนี้กินไม่ได้นะครับ ให้มันโตก่อนลูกไป ไป นู่นไปหาทองดีนู่นไป เร็ว แน่ เห็นหญ้าเขียวๆก็อยากกินเนาะ <laughs> ไปลูกไป ไปทางนู้นทางนู้น เดี๋ยวเพนขอจัดการลุงโลดก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ถังไนโตรเจนเหลวมาถึงแล้ว มีน้ำเชื้อเมื่อไหร่เดี๋ยวจะแจ้งไปนะครับ ท่านใดที่อยากมาเยี่ยมชมฟาร์มมาหาพี่ลุงโลดก็มาเลยครับ ศูนย์หกสาม ศูนย์ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งเก้าสอง สวัสดีครับ